น้ำเนาะอากงครับ อยู่เดียวมันก็มีคล้ายๆมีขี้มูก มีมีขี้มูกติดอ่ะเออแล้วก็เช็ดเออเนี่ยอันเนี้ยผมบอกผมไปกินน้ำนี่ละพอเขาถือว่าเขารังเกียจละมันเหมือนกับมีขี้มูกติด เนี่ยพอเออเฮือไปล่างพอจะไปล่างอ่ะกินไหมอ่ะก็เขาบอกว่าเขาบอกกินเนี่ยมันมันมีขี้มูก
ไม่ใช่เอาไอ้
แล้วมันบอกเออกินไหมอ่ะ
ไอ้ทำทำไมล่ะ
เออเนี่ยผมจึงอยากรู้ว่า อันนี้ด้วยฐานจิตตรงไหนอ่ะ
ถามไปเลย
เออด้วยฐานจิตตรงไหน
ทำไมมาไอ้บอกว่าไม่กินแต่มึงบอกย้อนให้กิน
เออดังนั้นตัวเองก็บอกตัวเองก็บอกกินเพราะขี้มูกมันติดอ่ะ
ฐานฐานจิต ฐานจิตตัวนี้ไม่มีเพราะว่าเรานั่งกินอิ่มไป
ไม่ไม่มีไม่มีไม่ได้มึงไม่มีฐานจิตมึงอยู่ดีๆพูดได้
อ๋อเหรอคะ
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อ่า
อืมเรากินอิ่มเสร็จแล้วแล้วทีนี้เราก็นึกถึงอุ้ยอาจารย์กินน้ำหรือยังแต่ไม่ได้ลืมไม่ได้คิดว่าไอ้ตัวขี้มูกนั้นน่ะไม่ได้
เอ็งเอ็งลืมไปแล้วอ่ะลืมไปว่ามีขี้มูกอ่ะ
ใช่ค่ะลืมไปแล้ว
เออ
ก็ลืมไปแล้ว
ทำไมลืมเก่ง
เออนั่นแหละค่ะ
ทำไมอ่ะ เพราะไม่ได้เห็นความสำคัญใช่ไหม
ไม่ได้เห็นความสำคัญ
ใช่ไหมนะไม่ได้เห็นความสำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่
ลืมไปเลยเพราะว่าคิดว่าอาจารย์พูดเล่นใช่ไหม
ลืมไปเลย อ่าค่ะ
ดูหมิ่นอาจารย์ใช่ไหม
เออดูหมิ่นอาจารย์
เขาเป็นคน
เขารู้หมิ่นอาจารย์เขาบอกว่ามึงจะจำไม่ได้แล้วอีเลยบอกว่าอี
อ๋อ อ๋อ
อืม
ลืมไม่ได้ความสำคัญ
เออไม่ได้ความสำคัญ
อ๋อ
อย่างนี้ลงโทษทีห้าเท่านะ
อืม
เออ
ไล่ไปดิ มึงไล่ดิห้าเท่าห้าห้าครั้งเลย
อ๋อ ห้าห้าครั้ง
ห้า เพราะว่าไอ้ผิดห้าเลย
อ๋อ
อืม หนึ่งว่าอ๋อรู้ว่าน้ำมันบดีละก็ยังเอาไปฮื้อกินอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ
อืม
สอง
คือหนึ่งเขาไม่ระวัง
เอาไม่ระวัง
ไม่ได้ตรวจสอบ
อืม
ความระวังไม่มี
ครับ
ไม่ถึงพร้อมเลย
มาถึงพร้อมอ๋อสอง
ข้อสอง
อ่าสองก็คือว่า
เอามาแล้วอาจารย์บอกแล้ว
อ่าว่าไม่
ว่าตรงนี้มันสกปรก
ไม่ อ่าแล้วเขาก็เป็นคนเจ็ดขี้มูกออกตัว
อืม
ได้
อ่าอ่า
ได้ ข้อสาม
สาม
ไม่ให้ความสำคัญ
อืม
สำสำคัญอะไร
สำคัญตรงที่สกปรก
อ๋อสกปรกอ๋อ
ไม่ให้ความสำคัญข้อที่สี่
ครูบาอาจารย์หัวครูบาอาจารย์ก็ยัง
ไม่ ไม่ครูลองดู
ทำไม อ๋อลอง
ลองว่าอาจารย์มันจะกินไหม
จะกินไหมอ๋อ
ไม่ยอม นะข้อที่ห้า
อ๋อ อ่า
ข้อที่ห้า
อะไรครับ
เห็นไหม แฝงด้วยความร้าย
อืม
อีจะให้หลอกให้อาจารย์เสียนะถ้าอาจารย์กินนะอีหัวเราะเลย
อ๋อกินน้ำน้ำขี้มูกอะไรอย่างเงี้ย
ปรารถนาไล่เลยเนาะ
มันปรารถนาร้ายอ่ะ
เนาะ
ปรารถนาไล่
อ่าพัฒนาร้าย
หวังร้ายอ่ะที่จะให้ให้ที่จะให้อาจารย์พลาดท่า
อ๋อที่ ใช่แต่ก่อนที่ว่าแก้กรรมตีบนพระธาตุดอยตุงอ่ะก็คือว่าพัฒนาไล่นี่แหละอ่า
นี่ห้าตัว
ปรารถนาไล่
ตัวเองนะ
ห้าตัว
ตอนไหน
ที่เราไปแก้กรรมที่ดอยตุงอ่ะมีข้อหนึ่งอ่ะที่ว่าอ๋อ
ที่ประธานประหารลาย
พัฒนาร้ายแล้วก็เอายายาพิษที่เขากินอ่ะ
อืม
ตัวเองจำได้ไหมว่า
ที่มึงชอบปวดท้องอ่ะที่ชอบนั่นเนี่ย
อดีตชาติตัวเองเป็นหมออ่ะอ่า
อ๋อที่ชอบปวดท้อง
ใช่ ใช่ตัวเองเขาตั้งใจว่าแก้กรรมพัฒนาร้ายต่อคนอื่นอ่ะใช่ไหม
อ่า แล้วมันเป็นยาพิษอ่ะ ปรารถนาอะไรกับคนอื่น
เคยปรารถนาร้ายกับคนอื่น
เออเอายา
เออใช่แล้วมึงลืมไหม
เอายาพิษให้คนอื่นกินอ่ะอันนี้มันก็ขี้มูกคือกินอ่ะอันเดียวกันเลยอ่ะดู
อ๋อ อ๋อ
อดีตชาติตัวเองแล้วชาตินี้ตัวเองยังมันยากอีกเออ
แล้ว แล้วมึงลืมอ่ะ
เออ
มึงที่มึงไปสบู่สาบานหรือว่าไปไปลอยตุงอ่ะ
เออพระธาตุดอยตุงอ่ะเออ
เออ
มึงลืมอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ลืม
แสดงว่าเวลาพูดไปก็หมาเห่า
ไม่เห็นความสำคัญ
อ๋อ
โอ้เออเนี่ยเดียวกันแล้วนะกรรมเดียวกัน
ไม่ได้กลับมาภาวนาเลยเห็นไหม เห็นไหม
โอ้โหปรารถนาร้ายใช่ใช่
ค่ะกรรมเดียวกัน ปรารถนาร้ายมีจิตปรารถนาร้าย
ร้ายอ่ะคืออยากจะให้มันพลาดท่าแล้วก็แล้วมึงจะได้
อืม
อ๋อ
หัวเราะ
อืม
อ๋อ อืม
โอ้นี่มันลึกขนาดนั้นถ้าโอ้เพลินๆนี่จะว่าแย่เล่นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม เออเออ
อ่า
แต่มันเป็นห้าเลยนะถ้า
อะไรก็คือเล่นทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่คือเจ็บคือของจริง
เจ็บคือของจริงอ๋อ โอ้อันนี้เชื่อมโยงคือตัวเองเห็นแล้วเนี่ยว่าอดีตชาติตัวเองกับปัจจุบันเนี่ยเพียงแต่ว่า
ยิ้ม
อ๋อ
อ๋อมันนักเบามันนี่แต่ว่ามี
จิ๊กซอว์
อ๋อ
ตัว
มัน
แสดง
เดียวกัน
ทำประจำอ่ะ
เออ
แสดงว่า
แล้วแวนี่อ่ะที่บอกว่าอีเลิกแต่อีเลิกยังแอบทำอ่ะ
<laughs> ใช่
ไม่แฝงเนาะ
อืม
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเรื่องใหญ่มา
อ๋ออ๋อมีจิตตัวนี้ฝังมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
เออแล้วมึงจะเคลียร์ออกไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆก็เคลียร์ยังไงดีคะ
อืม
เอากูจะไปรู้มึงอ่ะมึงเวลามีขี้มึงเคลียร์ไง
เช็ดตูด
บ้าที่เช็ดตูดมึงจะขี้ออกจะออกได้ไง บ้าเอ้ย มึงต้องไปเบ่งเอาขี้ออกสิ
อ๋อ
อืม
เออ ก็ต้องเบ่งเอาขี้ออก
เออสิ ใช่ไหม
เอาแล้วอากงแล้วเงี้ยเวลาเราทำผิดแล้วทำไมเราต้อง พอไปขอโทษแล้วทำไมต้องมาคิดซ้ำๆเอ้ยเสียใจกับการทำผิดอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นไหม กูสาดหน้ามึงเสร็จแล้วกูว่าแกล้งไม่รู้เรื่องแล้วทำไมจะต้องมาว่ากูสาดหน้ามึง
อ๋อ
โอ้นี่มันลายนะ
เออครับ
เวลาผิดแล้วตบนะตบนะ
เออจบเออใช่
อ่าอย่าอย่ามาว่าอีกนะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
อ๋อครับครับ
เออไอ้เจ๊สัวไอ้ไอ้
เสียใจที่ตัวเอง
เออ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ชั่วเนี่ย
อืมอืม
เชี่ยชั่วเลย
อ๋อ ก็เออขอโทษโอ้เออจบจบนะเออใช่มันไม่ได้มันไม่ได้ใช่มันไม่ได้
แม่ ขอโทษแล้วจบนะมึงอย่ามาพูดอีกนะมึงพูดเองไม่ได้นะ ไอ้บ้า มันง่ายเกินไหมล่ะ
อืม
สาดหน้าอีแล้วกูบอกเฮ้ยขอโทษ
อืม อืม
แล้วจบอ่ะ
เออ
จบไหม
ไม่จบ
เออนั่นนะ
อืม
อืม
เรื่องทำไมคิดว่าคนอื่นต้องจบพอทีมึงว่าไม่จบ
เออใช่
<laughs> ไอ้บ้า
โอ้ยเสียใจอยู่นั่นแหละเออ
อืม แต่มันมีอันหนึงนะอ่า
มึงก็ต้องแก้ดิ
อ่า
เสียใจเพราะว่าแบบโอ้เราทำผิดไป
เราทำผิดแล้ว
อืมใช่
เราว่าเสียใจอ่ะเราก็ต้องระวังอย่าให้ผิดซ้ำดิ
อืม
แล้วก็
อ๋อเมื่อคืนก็นอนเสียใจ
อ่ะแล้วมึงผิดซ้ำทำไมอ่ะ
เออ
โอ้ก็พยายามแต่ทำไม
ผิดซ้ำแล้วต่อไปนี่ก็ต้องระวังเลยไม่ว่าต้องมีกัลยาณมิตรเคยเตือน
อืม อืม
เออ
เตือนเราแล้วอีจะทำบ่อยๆอีก็จะอุทาหรณ์มากขึ้นอีก็จะไม่ทำ
เราต้องสำนึก
เข้าใจยัง
สำนึกว่าเราผิด
อืม
แล้วก็ภาวนาบ่อยๆเราคิดขึ้นมาโอ้นี่เรา
อุทาหรณ์
อืมว่าอ่า
ผิดนะเป็นอุทาหรณ์แล้วต่อไปนี้เราจะไม่ทำตรงนี้นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออคิดตรงนี้คิดตรงนี้
โอ้เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยเสียใจ
เสียใจเกี่ยวกับเรื่องอันนี้เหรอ
ไม่ใช่เรื่องที่พระ
พระพุทธเจ้า
ลามปามพระพุทธเจ้าเนี่ย
อ๋อลำปางพระพุทธเจ้าอ๋อ
ก็นอนไม่หลับเพราะว่าอืม
เสียใจนอนไม่หลับแล้วพระเจ้าดีใจใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ดี
ฮะ
อืม
เป็นมึงอ่ะสมมติว่ามึงบอกว่าเสียใจนอนไม่หลับแล้วอาจารย์เขารู้อาจารย์เขาเสียใจหรือดีใจที่มึงนอนไม่หลับ
อาจารย์ดีใจไหม
โอ้อาจารย์ไม่ดีใจแล้วก็เพราะอาจารย์เนี่ยเออทำให้ตัวเองนอน
มึงมึงนอนไม่หลับ
อ๋อ
หลับอ่ะพระเจ้าก็เหมือนกัน
อ๋อแล้วมึงคิดว่าอาจารย์ดีใจใช่ไหม
<laughs> อาจารย์
เออแล้วโอ
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอี้กแล้ว
เออ
อันนี้ฐานจิต
เอาอีกแล้วระแวง
ฐานจิต
เออ
ในความในความรักของอาจารย์อ่ะ
อืม อืม
โอ้โหโคตรลายเลยหมอนี่กูบอกว่ามึงอย่าไปล้อเล่นนะ
เออ อืม
ไอ้หน้าเสือนี่นะ
อืมเออ
วิกิจิตชานะระแวงสงสัยกับความไอ้
เออ
โอ้โห
เมตตามุทิตาต่อครูบาอาจารย์
อืม
ตลอด
ครับ แล้วแฝงด้วยความ
นะ
อาฆาตด้วยนะตัวเองอาฆาตเลยคิดว่าอาจารย์ต้องอาฆาตนะเนี่ยเราอะ
อ่าต้องเอาคืนอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ไหมเพราะเราคิดอาฆาตไงเราเลยไปมองคนอื่นว่าต้องอาฆาต
อ๋ออืม
อ่า
ใช่ไหม
อืมอืมอืมใช่
อืม ได้
ถ้าเราไม่มีจิตอาฆาตเราจะไม่คิดว่าเขาอาฆาตรู้ป่ะ
อืม
อืมต้องแก้ไข
แก้ไขเอาสกุลไลไปอันหนึ่ง
ใช่
แต่ดันไม่รู้ว่าสครูอยู่ตรงไหนแล้วมันจะไปแก้อะไรวะ
อืม
อ๋อตัวเองเข้าใจคำนี้ก็
เออ
เปิดไม่ออก
คำคำนี้ไหมเนี่ยเพราะนี่เป็นเป็นเตียกุญแจทองที่ว่านี่นะ
อ้าวไม่รู้ก็สอนนี่ เรียกว่าเป็นปรัชญา
อืม
อ่าปรัชญาตัวเองตีนิ่มออกตัวเองก็แก้มได้ละอ่าตัวเองก็จะมีมีต่อไปต่อไป
อ่า อ่า อ่า
อ่าขอตัวเองคิดคิดก่อนหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอก
ถามได้เลยถามอาจารย์เขาได้
อ่าใช่ ใช่
อาจารย์คะแล้วมันจะต้องแก้ยังไงคะ
ตีตี อ๋อแต่อ่าเอาตีปรัชญาของอากงเนี่ย
อ่าปรัชญาเมื่อกี้น่ะเออค่ะ
ว่าลูกกุญแจเนี่ยลูกกุญแจนี่ก็คือ
ไม่ใช่ลูกกุญแจ
ตัวตีแก ตัวตีมาแก้
ไม่ใช่ มันนะเอาแต่สกรูไปเอาแต่ที่ขายอ่ะแต่ไม่รู้ว่า
อืม อ่า
จะไขยังไง
วิธี
ขายตรงไหน
เอ่อที่สกรู
อืม
ขายตรงไหน
อยู่ตัวไหนอ่ะ
อ่า
อ่า
จะขายตัวไหน
สมมติว่ามีสกรูอยู่สิบตัวไม่รู้ว่าตัวไหนมันผิดอ่ะแล้วคุณจะไปแก้ไง
อ่า
เรารู้ว่าผิดแต่ไม่รู้
อ่าเอา
เออแล้วไม่รู้จะแก้ยังไง
ว่าเราผิดตรงไหนมันก็
เออ
ใช่
แก้ไม่ได้เราต้องรู้ว่าเราผิดอะไรตรงไหนเราถึงจะไปแก้ตรงจุด
อืม
อ่าแต่
ใช่
อืม
ว่ามึงเป็นช่างจะรู้เลยจะเข้าใจเลย
อืม
ทำไมมึงต้องไปถอดทั้งสิบอันอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
อ๋อ
เริ่มต้นใหม่อีกอยู่ดีเลยเออ
อ้าวก็ก็ไล่ตั้งแต่สิบตัวนะกะ
อ๋อ
เขาไม่รู้ก็ช้า
อ่าทีนี้เราไม่รู้ว่าตัวไหนอ่ะเราก็ต้องถามเป็นผู้เป็นช่างดิ
อ่า อืม อืม
อืม
นี่แหละคือเรียกว่ามีกัลยา
อืม
ถามผู้มีประสบการณ์
ไว้ไง
อืม
ถามผู้รู้ถามครูบาอาจารย์
ใช่ไหมกัลยาไว้เขามองปั๊บเขารู้เลยว่าตัวนี้มัน
อืมเป็นสนิม
อ่ามันเข้าไม่เข้าไม่เส้น
อ่า เอาไว้
มันเป็นเกลียวอะไร
อ่ะ
ปีนเกลียว
อากงครับ ถ้าอย่างนั้นผมผมอันนี้ละ ว่าตัวตัวกุญแจที่ไปไขเออสกุลไลที่ไปไขเนี่ยคือตัวเอาแต่ใจ
อันนี้ว่าไง มันไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแต่ใจไม่ใช่ตัวเนี้ย
คือวิธีมันมาแล้วไปซื้อมันมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
ทีนี้มันไม่รู้แต่มันอวดรู้อ่ะแล้วเลยไม่ยอมถามว่ากลัวเสียหน้า
อืม
อืม
แล้วก็แกล้งแก้ไปอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันแก้ถูกแก้ผิดอ่ะ
แก้ผิด
แกผิดครับ
อ่านั่นน่ะ
ไม่รู้จริงแล้วก็ไปทำก็ผิด
น้องสาวมึงเป็นไหม
เป็นล่ะ
อืม
พี่สาวหนูไง
อืม
หรือว่าอดเก่งอากง
เพื่อนผม
เอ้าที่ใช่สิอวดเก่งถือดีสำคัญตนผิด
อืม
อืม
หัวหน้ามารทั้งนั้นน่ะ
อืมตัวเนี้ยจึงจึงทำให้เขาปรารถนาร้ายมุ่งร้ายอ๋อ
อ่าอีไม่ยอมไม่ยอมรับความจริงรับความจริงเราไม่รู้เราก็ต้องถามผู้รู้สิ
อืม
อืม
แต่หลงว่ากลัวเสียหน้าไง
อืม
กูต้องเป็นผู้รู้ไงผู้รู้กูใส่แม่งตัวไหนไปเหมือนกันเถอะ
อืม
ยุ่งแล้วทีนี้เดี๋ยวแม่งไอ้ตัวนั้นเป็นปัญหามารถมอเตอร์ไซค์มันคว่ำเลย
อืม อืมครับ
นะอุบัติเหตุมันมาได้เพราะ
อืม
ตัวเดียว
น็อตตัวเดียวเอง
เพราะนั้นมึงถามไปแล้วแก้ให้ดีก็ไม่เสีย
อืม
คุณก็ไม่ต้องอุบัติเหตุ
อ๋อไปขันน็อตตัวนี้คือมันแน่น
อ่านั่นอีกก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อครับครับครับ
นี่แหละคือความบกพร่องนี่แหละคือความประมาท
อืม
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 นะพระเจ้าบอกว่าอย่าประมาทก็อย่าประมาทอย่างนี้ไม่ใช่ต้องเวลาจะตายแล้วเคยมาคิดบอกอย่าประมาท
อืม
มันคนละเรื่องนะ
ครับ อืม
อย่าประมาทก่อนเกิดเหตุ
อืม อืม
เราไม่รู้เราต้องรีบถามผู้รู้ถามเสร็จแล้วแก้ให้ถูกต้องไม่ใช่ไม่รู้ทำเป็นอุปโลกว่าตัวเองรู้ มั่วไป มึงซวยเองอ่ะเพราะมึงต้องใช้
อืม
ไอ้เง่า
อืม
มึงไม่ซวยมึงปวดหัวทำไม
อืมใช่ค่ะ
อืม
มึงไม่ซวยมานั่งร้องไห้ทำไมตะเกีย
อืม
เดี๋ยวนี้ใครคุยอะไรหน่อยให้หมดอ่ะ
อืม
ได้หมด อืม อืม
โอ้โหเจ๊แกก็ ดูฝีปากแล้ว
ขอขอขึ้นหน่อยแรงไป
โอ้โหสุดยอดนะ
ทำเพื่อเคยเลย
สุดยอด
ไอ้นี่ไปปั๊บมันมันดูถูกเลยอ่ะหมอเนี่ย
อืมใช่
มันดูถูกมันนะไอ้นี่ว่าเคืองในใจมันไม่อยากทำให้มัน
ใช่ อืม เพราะไอ้ดูดวงอ่ะป้าอ่าอันไหนแน่ว่าเออปู่โตที่นี่ไปตีอันตีอ่ะกระดานตีเน่าเน่าเหม็นเหม็นอ่ะโอ้โหมันคือฉันมาดูดวงตรงเนี้ย
นั่น
อ่ามันจังหันมันเป็นกาดอ่ะเห็นเนาะ
ใช่ใช่
แล้วอันที่เป็นโต๊ะที่เขาเนี่ยโอ้โหมัน
คือไม่ให้ความเอ่อเคารพ
เออเขา นับถืออ่านะ
นับถือเคารพ
อืม
เอาไหนๆมาก็ร้องพอร้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกรงใจว่าว่าอากงให้มา เดี๋ยวถ้าไม่ให้ดูเดี๋ยวอากงด่า
อืม
คือเวนี้ตั้งแต่วันแรกเจอกูก็กลัวกูแล้วทำไม มันไส้ข้างในขี่ขดกูว่ามองออกแล้ว
อืม
อืม
โอ้วันแรกป้าไปพูดสามคำเขาร้องไห้แล้วอ่ะวันแรกที่เราไปอ่ะ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอ่ะ
ทีเดียวก็รู้แล้ว แล้วข้างในมารอีกลัวกูเลย เขาบอกกูว่าบอกกับมารบอกนานพอแล้วนะให้เขาเถอะนิดหน่อย
อืม
นะ เอาเขามานานแล้วให้เขาเหอะ ผ่อนผันแล้วจะให้ทำสิ่งอะไรไปให้อะไร เนี่ยที่ตะเกียบรรยายถูก ถ้าตรงนี้คิดใหม่ได้แล้วแก้ไขใหม่ได้อยากจะเป็น ดูแลกับ เด็กกำพร้าอะไร
อืม
ช่วยเหลือเด็กกำพร้า
หัวหัวอีไวเหมือนกันนะเนาะพอพูดขึ้นมาปุ๊บอีรู้เลยขอเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยหัวไวมากเลย
ว่าอีลู ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนนะถูก
ครับ
มาบวชเพื่อกูไม่มีประโยชน์
ครับ
ใช่ไหมมึงบวชให้ตายเหอะกูก็กูก็สุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องลองกูบวชหรอก
ขอถ้าว่าดีขึ้นมาได้จะขอดูแลป้า
เนี่ยไม่ต้องดูแลป้าหรอก เพราะป้ามารอรอมึงมาดูแลเนี่ยเหงือกแห้ง
เหงือกแห้ง
สิ่งหนึ่งมันสำคัญกว่านั้นคือเองต้องชดเชยเพราะไอ้ทำลายมาเยอะ
อืม
คุณต้องมาชดเชยธรณีวิหารห้า เนี่ย
อืม
เดี๋ยวในขั้นพอเขียนตรงนี้เสร็จอะไรต้องเข้าสู่ธรณีวิหารห้าต้องไหว้พระแม่ธรณี
อืม
อืม
ตรงหน้าร้านเนี่ยจะมีตั้งพระแม่ธรณี
ครับ
นั้นพระแม่ธรณีจะเป็นยี่ห้อ ให้เขามากิน
อืมตั้งเออตั้งที่
ตั้งที่ต้นไม้ไอ้ตั้งที่เสาไฟฟ้า
ที่เสาฟ้าเออที่เสาฟ้า
หลังเสาไฟฟ้าก็ได้ตรงนั้นนิดหน่อยเดี๋ยวจะไปดูก่อนดูจังหวะ
ครับ